สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในเรื่องของเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเกิดภาพเนาะในคลิปที่แล้วเนี่ยการเกิดภาพเนี่ยครูอธิบายไปแล้วว่าการเกิดภาพเนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากแสงเนี่ยเป็นตัวการสำคัญเลย แต่ว่ามันจะไปตกกระทบใส่วัตถุ แล้วก็ทีนี้เนี่ยพอมันตกใส่วัตถุเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะทำการสะท้อนหรือว่าหักเหออกมาแล้วก็ไปสู่จุดที่รับภาพเกิดเป็นภาพขึ้นมาได้ ขั้นตอนมันจะเป็นประมาณนี้ โดยอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำให้เกิดภาพหรือว่าทำให้เกิดการสะท้อนและหักเหของภาพได้เนี่ยมันก็คือกระจกและเลนส์ตัวนี้เนี่ยให้จำเป็น pattern ไว้เลยก็คือเป็น1กระจก กระจกตัวนี้เนี่ยมันจะมีกระจกชนิดหนึ่งก็คือเป็นกระจกนูนกับเลนเว้า กลุ่มนี้เนี่ยครูจะขอเรียกชื่อมันว่าเป็นกลุ่มที่กระจายแสง กลุ่มที่กระจายแสงตัวนี้นะครับ จะให้เฉพาะภาพที่เรียกว่าเป็นภาพเสมือน ภาพเสมือนนี่จะเป็นภาพหัวตั้งนะครับ ภาพเสมือนหัวตั้งเขียนแยกไว้หน่อยนึง หัวตั้งขนาดใหญ่กว่าวัตถุ เอ้ยไม่ใช่สิ ขนาดเล็กกว่าวัตถุ ขนาดเล็กกว่าวัตถุเสมอเนาะ อันนี้เป็นกรณีที่ 1 ส่วนต่อมาก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกระจกเว้าแล้วก็กระจกเว้าแล้วก็เลนนูน ไอ้กลุ่มนี้เนี่ยมันจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่มรวมแสง กลุ่มรวมแสงตัวนี้เนี่ยมันจะให้ทั้งสองภาพเลยก็คือเป็นภาพเสมือน ซึ่งภาพเสมือนตัวนี้เนี่ยจะให้ภาพเสมือนเหมือนกันเป็นภาพเสมือนหัวตั้ง แล้วก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าวัตถุ เป็นภาพเสมือนหัวตั้งขนาดใหญ่กว่าวัตถุ แล้วก็เป็นกลุ่มของภาพจริง ภาพจริงเนี่ยจะเป็นภาพที่เกิดขึ้นจากแสงจริงตัดกันนะครับ เป็นภาพจริงหัวกลับ การที่ภาพหัวกลับนี้ต้องมีฉากมารับนะ ตัวนี้อย่าลืมนะครับ ตัวหัวภาพเสมือนจะไม่มีฉากมารับ ก็คือต้องมีฉากรับภาพ ตัวนี้ก็จะให้ทั้งขนาดที่เล็กกว่า แล้วก็ขนาดเท่ากับวัตถุ แล้วก็ขนาดใหญ่กว่านั่นเอง ตัวนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มของที่เรียกว่าเป็นของกระจกราบ กระจกราบตัวนี้เนี่ยจะให้ภาพเสมือนก็คือกระจกทั่วไปที่เราส่องนี่แหละนะ เป็นภาพเสมือนขนาดเท่าวัตถุ อันนี้คือแฟกต์ที่เราพูดกันไปแล้วนะครับ แล้วก็ว่าด้วยเรื่องของวิธีการลากเส้นตัวอย่างเช่นนะครับ กระจกตัวนี้ เราจะมีจุดสำคัญก็คือ 1 เส้นแกนมุกสำคัญ ถ้าเป็นกระจกเว้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีแนวสะท้อนอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งมีแนวสะท้อนตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็จุดที่ห่างจากจุดสะท้อนตัวนี้จะเป็นจุด center ระยะห่างเป็นค่ารัศมี r ตัวนี้จะห่างออกมาเนี่ยครึ่งหนึ่งของรัศมี r จะเป็นจุดที่รวมแสงเรียกว่าจุดโฟกัส การที่เรา จะหาขนาดของวัตถุก็ง่ายๆนะครับ ก็คือว่าให้เราทำการตั้งวัตถุไว้เนาะไว้ตรงไหนก็ได้ แล้วจากนั้นเนี่ยให้ทำการลากเส้นเส้นหนึ่งไปขนานแล้วก็ให้ไปสะท้อนที่จุดให้ไม่ใช่สะท้อนแล้วกลับมาตกอยู่ที่จุดโฟกัส และอีกเส้นหนึ่งให้ทำการลากเส้นจากหัวเนี่ยไปยังจุด C แล้วจากนั้นเนี่ยให้ดูว่ามันมีแนวเส้นไหนที่มันตัดกัน ในกรณีนี้เนี่ยถ้าเรามองตรงแสงด้านหลังนะครับจากรูปเนี่ยมันจะเป็นแสงที่แสงจริงไม่ได้ตัดกันแล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่เกิดภาพ ถ้าเราทำการลากเส้นของแสงเนี่ยไปตัดกันอยู่ที่อีกจุดหนึ่งของกระจก จะเห็นได้ว่าแสงตรงจุดนี้เนี่ยมันจะไปตัดกันอยู่ที่จุดหนึ่งด้านหลังกระจก ซึ่งเป็นภาพที่ให้ภาพหัวตั้งขนาดใหญ่กว่าวัตถุ ก็เป็นภาพเสมือนหัวตั้งขนาดใหญ่กว่าวัตถุนั่นเองเนาะหรือถ้าเป็นในกรณีของเลนส์นะครับ ถ้าเป็นกรณีของเลนเนี่ยมันจะมีจุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือมันมีจุดโฟกัสทั้งสองฝั่งเลย แต่ถ้าเป็นกระจกเนี่ยมันจะมีจุดโฟกัสเฉพาะฝั่งเว้าฝั่งเดียวเท่านั้น และมันจะมีจุดอ้างอิงอีกจุดหนึ่งคือจุด 2F ก็คือแทนจุด C แต่ว่ามันไม่มีจุด C การวาดรูปตัวนี้ให้จำไว้เลยว่าถ้าเป็นเลนนูนเนี่ยนะครับเราวางวัตถุไว้ที่จุดใดจุดหนึ่งเอาไว้ระหว่างโฟกัสเหมือนเดิม แสงที่เข้าเลนนูนเนี่ยนะครับแสงแรกเลยเนี่ยคือจะต้องให้แสงเนี่ยมันขนานไปก่อน แล้วจากนั้นให้มันหักตรงกึ่งกลางเลนหักลงไปที่จุดโฟกัสของฝั่งตรงข้าม หักเข้าไปจุดโฟกัสที่ฝั่งตรงข้าม เพราะว่าเลนนูนเนี่ยมันเป็นเลนที่รวมแสง เพราะฉะนั้นมันจะต้องไปรวมแสงฝั่งตรงข้าม และอีกจุดหนึ่งก็คือลากจากหัวเนี่ยไปตัดอยู่ที่จุดกึ่งกลางของเลนที่เส้นจากเส้นแกนมุกสำคัญ ไปยังจุดเส้นกึ่งกลางตรงนี้ จุดนี้เขาจะเรียกว่าจุดจักษุศูนย์นะครับ แล้ว2เส้นนี้มันไปตัดกันที่จุดไหน จุดนั้นก็จะเกิดภาพขึ้นมานั่นเองเนาะอันนี้จะเป็นลักษณะหนึ่งของการลากเส้นเพื่อหาตำแหน่งของภาพ แต่ถ้าลักษณะที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยมันไม่ได้มี การวาดรูปเนี่ยมันไม่สามารถทำได้อย่างสะดวกแล้วก็แม่นยำนักเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้สมการในการคำนวณขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยจากตัวนี้เบื้องต้นเรารู้แล้วว่ากระจกนูนเลนเว้ากระจกเว้าเลนนูนแล้วก็กระจกราบเนี่ยมันให้ภาพยังไงแล้ว หลักการการเกิดภาพเป็นยังไง แล้วเราจะไปดูสมการคำนวณกันโดย ในกรณีนี้ครูจะอ้างอิงถึงการหักเหของแสงผ่านเลนนูนในหน้าถัดไป สมมุติในกรณีที่เกิดภาพจากเลนนูนนะครับ เราจะมีระยะดังต่อไปนี้คือจะกำหนดให้ 1 เลยนะครับ ความสูงของ วัตถุเนี่ยจากพื้นจากแนวเส้นแกนมุกสำคัญขึ้นมาจนถึงหัววัตถุเนี่ยนะครับจะให้เป็นตัวแทนก็คือ O คือ object คือขนาดของวัตถุ แล้ว I ก็คือเป็นการวัดความยาวตั้งแต่เส้นแกนมุกสำคัญลงมาจนถึงหัวมันเนี่ยจะเป็น image ก็คือเป็นขนาดของภาพ แล้ววัดระยะจากเส้นจากจุดที่วัตถุวางอยู่จนถึงแนวกึ่งกลางของเลน แนว แนวจักษุศูนย์เนี่ยเราจะให้เป็นระยะ s ก็คือเป็นระยะของวัตถุ และ s prime ตัวนี้วัดจากกึ่งกลางไปจนถึงตำแหน่งที่เกิดภาพ เราจะเรียกว่าเป็นระยะภาพ แล้วก็เราจะเรียกระยะจากจุดกึ่งกลางเลนตรงนี้ไปยังจุดโฟกัสว่าระยะโฟกัสเป็น f เล็ก จากภาพตัวนี้เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราวางวัตถุไว้ที่ตำแหน่งระหว่างจุด 2f ไปยังจุด f เนี่ยเราจะได้ภาพแสง เราจะได้แสงเป็นภาพตัดกันที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็คือเป็นภาพจริงหัวกลับขนาดใหญ่กว่าวัตถุณจุดนี้ตรงนี้เราก็ได้แล้วว่ามันมีขนาดใหญ่กว่าวัตถุ ดังนั้นตัวนี้นะครับระยะห่างระหว่างตัวภาพเนี่ยมันจะมีระยะห่างจากจุดโฟกัสมาอีกจุดหนึ่งซึ่งจะเป็นระยะอ้างอิงของเราอีกกรอบหนึ่งก็คือห่างเป็นระยะ s prime ใช่ไหมครับ ถ้าเราวัดจากจุดโฟกัสมันก็จะห่างเป็น s prime ลบด้วย f แล้วเราเอาไปใช้ทำอะไรเดี๋ยวมาดูกัน ตรงจุดนี้ต่อไปนะครับ จากรูปเนี่ยเมื่อเราทำการลากเส้นเนี่ยนะครับเราจะมีสามเหลี่ยมอยู่ทั้งหมดอยู่ 2 จุด ก็คือสามเหลี่ยมที่เป็นเริ่มต้นจากตรงวัตถุลากลงมาตัดตรงกึ่งกลางเลนตรงจุดจักษุศูนย์นะครับแล้วก็ลากตรงเส้นแกนมุดสำคัญมานี่ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีจุดร่วมกันจุดหนึ่งก็คือมุมเซตาของ 2 มุมนี้มันจะเท่ากัน พอมันเป็นมุมเซตาที่มีขนาดเท่ากันปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำการจับมาเทียบเคียงกันได้นะครับว่า 2 มุมนี้เนี่ยมันสามารถจับมาเท่ากันได้สามเหลี่ยมคล้าย 2 รูปนี้ โดยที่สามเหลี่ยมแรกที่เราจะพิจารณาก็คือจะเป็นไปตามอัตราส่วนนี้เลยก็คือสามเหลี่ยมตัวนี้สามเหลี่ยมแรกนะครับซึ่งเรารู้ด้านตรงข้ามมุมกับด้านประชิดมุมก็คือเป็น O ส่วน S เท่ากับด้านนี้เป็น S prime ส่วนด้วย I ก็คือเป็นด้านตรงข้ามมุมส่วนด้านประชิดมุมก็คือค่าแทนนั่นแหละนะครับก็คือเป็น I ส่วนด้วย S prime เราก็ทำการกลับด้านกันเนาะเพื่อเอาขนาดของภาพกับระยะของภาพเนี่ยให้มันอยู่กลุ่มเดียวกันซะ มันก็เลยจะได้เป็นย้ายข้างเอา O ลงมาแล้วก็ S prime ขึ้นไปแทน ก็จะได้เป็น I ส่วน O เท่ากับ S prime ส่วน S ทำไมมันถึงเท่ากันอย่างที่บอกนะครับว่าอันนี้มันคือค่าแทนเนาะก็คือข้ามส่วนด้วยชิด ก็อย่างที่บอกว่าตรงนี้มุมเซตามันเท่ากัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นข้าม ตัวนี้ก็ตัวนี้เป็นชิดโทษที แล้วตัวนี้เป็นข้าม ก็จะเป็นตัวนี้ตามลำดับ และอีกสามเหลี่ยมกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือเป็นสามเหลี่ยมที่อยู่ด้านหลังรูปตรงนี้ก็คือนับตั้งแต่จุดจักษุศูนย์เป็นต้นมายาวมาจนถึงตำแหน่งที่เกิดรูปตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ลากมาจากเส้นแกนมุกสำคัญตัดมาที่จุด F จะเห็นได้ว่ามันตัดกันที่จุด F ดังนั้นเนี่ยเราจึงจำเป็นต้องรู้ระยะด้านของฝั่งที่เป็นด้านชิดมุมตรงนี้ด้วย เราก็จะได้เป็นว่า O ส่วนด้วย F ก็คือด้านตรงข้ามมุมส่วนด้วยด้านประชิดมุมแทน 2 ด้านนี้เท่ากันเพราะเซตามันพอเซตาเท่ากันปุ๊บเราก็จับมาเป็น I อีกด้านหนึ่งส่วนด้วย S prime ลบ F เราก็จับย้ายข้างเหมือนเดิม I ส่วน O เท่ากับ S prime ลบ F ส่วน F เมื่อกี้มันเป็น I ส่วน O เท่ากับ S prime ส่วนด้วย S และอันนี้เป็น S prime ลบ F ส่วน F นะครับ เราก็จะได้เป็นว่าเป็นสมการ S prime ส่วน S เท่ากับ S prime ลบ F ส่วนด้วย F ตามสมการที่ 3 นี้ พอเราจะจัดรูปสมการใหม่ เพื่อที่จะนำหาความสัมพันธ์ระหว่างขนาดระยะภาพ ระยะวัตถุ แล้วก็ระยะโฟกัส ว่ามันสัมพันธ์กันยังไงในการเกิดภาพในการวางวัตถุแล้วก็เกิดภาพขึ้นมานั้น เราก็จะจับมาจัดรูปสมการใหม่นะครับ โดยตัวนี้เนี่ยไอตัว f prime s prime ลบ f ส่วน f เนี่ยมันก็คือ s prime ส่วนด้วย f ลบด้วย f ส่วนด้วย f ส่วนนี้มันก็คือ 1 อัตราส่วนใดๆ มันก็ได้เท่ากับ 1 เท่าเดิมมันก็คือ s prime ลบ f ลบ 1 ใช่ไหมตัวนี้เราก็แค่ย้ายลบ 1 ไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นบวก 1 แล้วก็เอา s prime ลบ f ตัวนี้มาอีกฝั่งหนึ่งเป็นเครื่องหมายลบแทน เราจัดรูปไปจัดรูปมานะครับ แต่พอเราจัดไปปุ๊บมันจะได้เป็น s prime ลบ f แล้วก็ลบด้วย s prime ส่วน s เท่ากับ 1 ซึ่งในลักษณะนี้เราจำเป็นจะต้องทำการย้ายจัดให้มันอยู่ในรูปของอัตราส่วนที่เท่ากันอยู่ ดังนั้นครูก็ทำการเปลี่ยนข้างเอาตัว s prime ตัวนี้นะครับ ย้ายฝั่งมาอยู่แทน s prime ส่วนด้วย f มาอยู่ฝั่งนี้ก็จะได้เป็นตามสมการนี้เลยนะครับ ก็คือ s prime ส่วน f เท่ากับ s prime ส่วน s บวก 1 ก็ที่เหลือก็แก้สมการไปนะครับ เราก็ไอตัวนี้เรารู้แล้วว่า 1 ส่วน 1 เนี่ยเราต้องการทำให้มันเป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน อันนี้เป็น s prime นี้เป็น s prime เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ต้องทำให้เป็น s prime ส่วน s prime ด้วยเช่นเดียวกัน ข้างบนนี้มันเท่ากันหมด ดังนั้นเราแยกตัวร่วมออกมาทั้งสองฝั่งมันตัดทิ้งกันได้หมด ดังนั้นมันเลยทำให้เป็นสมการตัวคำนวณ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องของแสงในการหาขนาดของภาพระยะของภาพก็คือสมการ 1 ส่วน f เท่ากับ 1 ส่วน s บวก 1 ส่วน s prime นั่นเอง อันนี้เป็นสมการในการหาระยะภาพระยะวัตถุโดยใช้ระยะโฟกัสเข้ามาช่วย แต่มันสามารถขยายไปหาขนาดของภาพได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ใช่หาแค่ระยะจากกระจกเนี่ยจากตัวกระจกหรือว่าเลนเนี่ยไปจนถึงวัตถุหรือว่าไปจนถึงภาพได้อย่างเดียว มันยังหาความสูงของภาพได้ด้วยนะครับจำจากตัวสามเหลี่ยมแรกก็ได้ก็คือจะได้ว่า I ส่วน O ตัวนี้ก็คือ S prime ส่วน S ในการเทียบขนาดของภาพกับขนาดของวัตถุเนี่ยนะครับมันจะเป็นการเทียบขนาดกัน เพราะฉะนั้นการเอาภาพมาเทียบกับขนาดของวัตถุเดิมที่มันทำได้เนี่ยถ้าภาพมันใหญ่กว่า แสดงว่าภาพนั้นมันต้องมีความสามารถในการขยายที่มากกว่า แต่ถ้าภาพนั้นเนี่ยมันให้อัตราส่วนให้ภาพขนาดที่เล็กกว่า แสดงว่ากระจกหรือเลนนั้นเนี่ยมีความสามารถในการขยายภาพที่ต่ำเขาจะเรียกความสามารถในการขยายภาพนี้ว่า กำลังขยายไม่ใช่ doing นะครับ ไม่ใช่ว่ากำลังทำนะครับ แต่ว่ามันคือ power มันคือความสามารถในการขยายของภาพของเลนส์และกระจกก็คือตัว m นั่นเอง ซึ่งตัว m ตัวนี้มันก็คือ I ส่วน O แต่ว่าครูจะแทนค่าให้มันสอดคล้องกับตำราที่หลายเจ้าน่าจะยังทำอยู่ ก็คือเป็นทำให้มันเป็น I เนี่ยมันเป็นภาพ image เนาะ อันนี้ S prime มันเป็นของภาพ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้เป็น y y y อันนี้ก็เป็น y prime O ก็เป็น y แทน มันก็เลยกลายเป็นว่าอัตราส่วนในการเทียบขนาดของภาพตัวนี้ มันก็จะเท่ากับ y prime ส่วนด้วย y ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเท่ากับ s prime ส่วน s เราก็เลยจับมันมาเท่ากันซะ พอเราได้สมการนี้เสร็จปุ๊บนะครับ และเราก็รู้จากสมการที่ 3 ว่า s prime ส่วน s เท่ากับ s prime ลบ f ส่วน f เนี่ยเราจับมันมาเท่ากับ m ซะ โดยตัวนี้ก็จะได้เป็น m m ก็จะได้เป็นสมการตัวนี้เพิ่มขึ้นมาด้วย และจากสมการหลักของเราคือ 1 ส่วน f เท่ากับ 1 ส่วน f บวก 1 ส่วน s prime เราก็จัดรูปสมการใหม่ซะอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เราไม่เอาเป็น s prime ทั้งบนแล้วนะ เราจะกำจัดตัว s ออก เพราะฉะนั้นเราต้องทำ s ตัวนี้ให้หายไปโดยการคูณ s เข้าทั้งสองฝั่งเลย ก็จะได้เป็น s ส่วน f เท่ากับ s ส่วน s บวกด้วย s ส่วนด้วย s prime ตัวนี้กันเหลือ 1 พอดี เราก็ย้ายข้างจัดรูปสมการใหม่ซะ มันก็จะได้เป็นไปตามนี้ มันก็จะได้เป็นไปตามรูปสมการตัวนี้ก็คือ ย้ายข้างไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะได้เป็น s ลบ f ส่วน f เท่ากับ s ส่วนด้วย s prime แต่เผอิญว่า s ส่วน s prime ตัวนี้เนี่ยมันคือส่วนกลับของ m เพราะฉะนั้นเราก็เขียนตัวนี้ได้ใหม่เป็น 1 ส่วน m ดังนั้นเราก็กลับเศษส่วนซะ m มันก็จะกลายเป็น f ส่วนด้วย s ลบ f นั่นเอง ก็เราจะได้เป็นชุดสมการก็คือเป็นสมการที่เกี่ยวข้องกับการเกิดภาพจากกระจกและเลนส์ก็คือ 1 เป็นสมการหลักของเราก็คือเป็นสมการคำนวณหาระยะภาพและระยะวัตถุก็คือเป็น 1 ส่วน f เท่ากับ 1 ส่วน s บวก 1 ส่วน s prime เป็นตัวแรกตัวนี้ต้องใช้ให้เป็นนะครับ วิธีการจำมันไม่ยุ่งยาก และอีกตัวหนึ่งคือสมการที่เกี่ยวข้องกับกำลังขยายกำลังขยายจำไว้ว่าเป็นภาพเทียบกับวัตถุ ภาพมีคำว่า prime มันมี prime อยู่ข้างบน ส่วนข้างล่างมันไม่มี prime มันไม่ prime นะครับไม่ผามพามนะครับ ดังนั้นวิธีการจำง่ายๆนะครับ ก็คือมันจะมีตัว 2 ตัวก็คือมันจะมี s ลบ f กับ s prime ลบ f ใช่ไหมมันเป็นการเทียบภาพกับวัตถุ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เธอจำไว้เลยว่าถ้าอะไรที่เป็นพามพามเนี่ยผามพามอยู่ข้างบน แต่ถ้าไม่ผามพามมันมุกแปกไปอยู่ข้างล่าง ก็จะเป็นไปตามรูปสมการนี้คือ m เท่ากับ s prime ส่วน s ส่วนเท่ากับ y prime ส่วนด้วย y ก็ตามรูปสมการนี้เลยนะครับ ก็คือ s prime ลบ f ส่วน f เท่ากับ f ส่วนด้วย s ลบ f ตามลำดับ คือทุกตัวแปรเนี่ยมันจะมีหน่วยหมด ไอ้นี่ก็หน่วยเมตร หน่วยเมตร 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 ทุกตัวเป็นหน่วยเมตรหมดเลย ยกเว้น m m จะเป็นกำลังขยายที่ไม่มีหน่วยจำไว้นะ M เนี่ยไม่มีหน่วยไม่มีหน่วยทีนี้เนี่ยสมการมันไม่ยุ่งยากมันมีอยู่เท่านั้นแต่วิธีการใช้สมการมันจำเป็นจะต้องเข้าใจจุดนี้เพราะฉะนั้นโฟกัสนิดหนึ่งนะครับจากสมการ1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน s บวก1ส่วน s prime ตัวนี้เนี่ยเราจะมีจุดที่จะต้องแทนค่าตัวเลขลงไปเนื่องจากว่าขนาดภาพเนี่ยมันมีทั้งภาพที่เป็นภาพจริงแล้วก็เป็นภาพเสมือนดังนั้นมันจึงจำเป็นต้องใส่เครื่องหมายทางคณิตศาสตร์แทนเข้าไปเพื่อแทนความหมายของสิ่งที่เป็นภาพจริงและภาพเสมือนและระยะออกมาต้องได้ถูกต้องด้วยซึ่งเขาคำนวณออกมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับโดย f s กับ s prime จะมีการแทนค่าดังนี้ให้จำไว้เลยว่าถ้าเป็นบวกจะเป็นของจริงเสมออะไรที่เป็นจริงๆเนี่ยให้ของจริงให้ภาพจริงเป็นกลุ่มภาพจริงอะไรที่เกี่ยวกับจริงๆเนี่ยจะเป็นบวกแต่ถ้าเป็นลบจะเป็นของเสมือนเสมือนเสมออย่างเช่น f นะครับ f เนี่ยมันจะใช้ก็ต่อเมื่อกระจกหรือเลนส์ของเราเนี่ยเป็นกระจกและเลนเป็นกระจกเว้าและเลนนูนซึ่งครูจะขอเรียกตัวนี้อีกครั้งหนึ่งว่าเป็นกลุ่มรวมแสงกลุ่มรวมแสงจำไม่ง่ายเลยเลนนูนที่เราเอาไปส่องขยายภาพแล้วก็เอาไปส่องใส่แสงแดดแล้วก็จี้ใส่ใบไม้ตอนเด็กๆหรือกระจกเว้าเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นกลุ่มรวมแสงกลุ่มรวมแสงจะให้ภาพจริงถ้าจำได้นะมันให้ทั้งภาพจริงและภาพเสมือนเราก็ให้มันเป็นเครื่องหมายบวกไว้แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มกระจายแสงตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเครื่องหมายลบกลุ่มกระจายแสงเราก็ต้องแทน f ให้มันเป็นเครื่องหมายลบ s ระยะภาพเนื่องจากภาพเป็นภาพเนื่องจากวัตถุโทษทีนะ s ระยะวัตถุเนื่องจากวัตถุคงไม่มีวัตถุลวงยกเว้นนะครับอันนี้ใช้ในกรณีเฉพาะเป็น1ชิ้น1ชิ้นกระจกหรือ1ชิ้นเลนเท่านั้นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเธอมีกระจกมากกว่า1ชิ้นหรือเลนมากกว่า1ชิ้นเนี่ยภาพของภาพจากเลนหรือกระจกชิ้นที่1เนี่ยมันจะกลายเป็นวัตถุของชิ้นที่2ซึ่งวัตถุของชิ้นที่2เนี่ยเธอต้องไปดูแล้วว่ามันเป็นภาพจริงหรือภาพเสมือนอันนี้เดี๋ยวจะพูดต่ออีกนิดนึงถ้าเป็น S เนี่ยถ้าเป็นชิ้นแรกมันจะเป็นเครื่องหมายบวกเท่านั้นเพราะมันเป็นวัตถุจริงแต่ถ้าเผอิญว่าเราวางวัตถุไว้ปุ๊บมันมีกระจกอยู่2ชิ้นแล้วภาพตัวนี้เนี่ยมันดันไปให้เป็นภาพมันให้เป็นภาพเสมือนมันดันให้เป็นภาพเสมือนปุ๊บเนี่ยภาพเสมือนตัวนี้เนี่ยมันจะภาพเสมือนตัวนี้มันจะกลายเป็นวัตถุของเลนชิ้นที่2อันนี้เป็นภาพก็จริงแต่ภาพนี้มันจะเสมือนเป็นวัตถุของเลนชิ้นถัดไปเป็นวัตถุชิ้นที่2ดังนั้นเราต้องดูก่อนว่าวัตถุตัวนี้เนี่ยมันคือภาพอะไร ถ้าเป็นภาพหัวตั้งซึ่งเป็นภาพเสมือนเราก็แทนให้มันเป็นลบซะนะแต่ว่าถ้ามันเป็นหัวกลับตัวนี้มันเป็นหัวกลับมันเป็นภาพจริงเราก็ให้มันเป็นวัตถุเนี่ยมันก็จะได้เป็น S2 ตัวนี้ก็จะเป็นภาพบวกปกตินี้ก็จะเป็นภาพลบเนาะคือต้องดูก่อนว่าชิ้นที่2เนี่ยภาพของชิ้นที่1จำไว้เลยว่าภาพชิ้น1จะเป็นวัตถุของชิ้นที่2ถ้าเธอมีกระจก2ชิ้นถ้าเธอมีกระจก3ชิ้นภาพจากเลนที่2ก็จะเป็นวัตถุของเลนที่3ก็ต้องดูด้วยว่าเป็นภาพอะไรเธอจะได้แทน ค่าความหมายของวัตถุเครื่องหมายบวกลบได้ถูกต้องนั่นเองนะครับก็เป็นไปตามนี้ส่วน S prime ก็เหมือนเดิมบวกเป็นภาพจริงลบเป็นภาพเสมือนเนาะในกรณีที่มีกระจกหรือเลนมากกว่า1ชิ้นอันนี้ก็อธิบายไปแล้วนะครับก็คือภาพจากตำแหน่ง ภาพจากเลนชิ้นแรกจะกลายเป็นวัตถุ ภาพของเลนชิ้นแรกย้ำอีกครั้งหนึ่งจะเป็นวัตถุของเลนหรือวัตถุชิ้นของวัตถุของเลนหรือกระจกชิ้นถัดไปถ้าชิ้นที่2เป็นภาพแล้วชิ้นที่3ก็จะเอาภาพจากเลนชิ้นที่2เนี่ยไปเป็นวัตถุแล้วทีนี้เนี่ยการแทนค่าเครื่องหมายภาพของชิ้นที่2สมมุติกรณีมี3ชิ้นเหมือนที่ครูกล่าวเมื่อครู่นี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าตัวนี้ไปปุ๊บมันให้เป็นภาพ เสมือน ไอ้ตัวเนี้ย S2 ตัวเนี้ยนะครับ S2 ตัวนี้เนี่ยเราจะต้องแทนให้มันเป็นลบ S2 เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันคือวัตถุเสมือนก็เพราะว่ามันเป็นภาพจากภาพเสมือนนั่นเอง โอเคเนาะเพราะว่ามันอยู่ข้างหลังภาพมันอยู่ข้างหลังเนี่ยมันให้ภาพเสมือนอยู่แล้วก็จำง่ายๆก็คืออันนี้คือเป็นกรณีที่ครูให้จำว่าถ้าภาพมันอยู่หน้าเลนนะถ้าภาพมันอยู่หน้าเลนของชิ้นถัดไปเนี่ยมันจะกลายเป็นเครื่องหมายบวกแล้วถ้ามันอยู่หลังเลนมันจะกลายเป็นเครื่องหมายลบแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ถ้ามันอยู่หลังเลนยังไงยังไงมันก็คือภาพเสมือนอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันอยู่หน้าเลนนะครับมันจะกลายเป็นมันจะเป็นภาพจริงแทนเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็พิจารณากันตามกรณีกันไปแล้วกันเนาะแล้วแต่จะสะดวกจำนะครับถ้าใครสะดวกจำว่าภาพอยู่หน้าเป็นบวกก็ได้ภาพอยู่หลังเป็นลบก็ได้หรือถ้าใครจำแพทเทิร์นเดิมก็คือเสมือนให้เป็นลบเป็นวัตถุลบถ้าเป็นภาพจริงก็ให้เป็นบวกก็ตามแต่สะดวกเช่นเดียวกันและมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่นิยมเล่นกันเช่นเดียวกันก็คือเป็นเลน2ชิ้นประกบกันโดยมากจะนิยมเอามาเล่นคู่กันเลยเป็นเลนเว้ากับเลนนูนถ้าเป็นเลนเว้ากับเลนนูนหรือว่าเลนนูนเลนนูนประกบกันหรือว่าเป็นเลนบางสองเลนประกบกันเนี่ย2ชิ้นนี้มันมีโฟกัสของตัวมันเองอยู่ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอามาประกบกันมันก็คือเป็นวัตถุชิ้นเดียวใช่ไหมเป็นวัตถุ1ชิ้นเพราะฉะนั้นมันจะต้องหา F ตัวใหม่ได้ โดยการหา F ตัวใหม่เนี่ยครูเนื่องจากว่าการพิสูจน์มันยาวนะครับ ดังนั้นครูลัดขั้นตอนให้เลยว่า f ใหม่มันจะคล้ายๆกันกับ 1 ส่วน s บวก 1 ส่วน s prime แต่ตัวนี้มันจะกลายเป็น 1 ส่วน f 1 บวก 1 ส่วน f 2 แค่นี้เอง หลักการพิจารณาเครื่องหมายก็ยังเหมือนเดิมคือ ถ้าเป็นเลนนูนก็ให้เป็นบวกซะ ถ้าเป็นเลนเว้าก็ให้เป็นลบซะ เพราะมันกระจายแสงประมาณนี้ 4. กำลังของเลน กำลังขยายของเลนเนี่ยนะครับ มันจะเป็นคนละส่วนกันกับกำลังภาพนะ กำลังของเลนเนี่ยมันจะเป็นตัวที่บอกความสามารถในการหักเหแสงว่าหักเหได้ดีแค่ไหน ยิ่งค่ากำลังของเลนมันสูง ค่านี้มันสูงนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าค่า P เนี่ยมันสูง มันก็จะยิ่งหักเหได้ดี ซึ่งเราเรียกการหากำลังของเลนเนี่ย โดยหาได้จากส่วนกลับของจุดระยะโฟกัสก็คือ P เท่ากับ 1 ส่วน F โดย P ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีหน่วยของเขาเองก็คือมีหน่วยเป็นหน่วยที่เรียกว่าหน่วยไดออปเตอร์เป็นหน่วยของกำลังของเลนกำลังของเลนทวนอีกรอบหนึ่งคือความสามารถในการเหแสง ถ้ากำลังมันสูงไดออปเตอร์มันสูง หักเหดี แต่ว่าถ้าไดออปเตอร์มันต่ำก็หักเหได้ไม่ดี ก็ง่ายๆเลย ยิ่งมันอยู่ใกล้เลนจุดโฟกัสมันยิ่งสั้นเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งหักได้ง่ายใช่ไหมแต่ว่าถ้าอยู่จุดโฟกัสอยู่ไกลเนี่ยแสดงว่ามันหักได้ยาก แสดงว่ากำลังเลนตัวนี้ก็จะต่ำแต่ว่าถ้าจุดนี้กำลังเลนก็จะสูงเป็นต้น ส่วนเพิ่มเติมนะครับก็คือตัวที่ 5 parallax parallax ตัวนี้เนี่ยเราจะได้ยินในวิชาดาราศาสตร์เยอะนะครับ อันนี้เนี่ยครูอยากจะให้เธอลองจินตนาการดูว่าให้เธอเนี่ยวางวัตถุไว้ ให้เธอเอาง่ายๆ เธอกางนิ้วชี้ขึ้นมา 2 นิ้ว ให้เธอมองนิ้วชี้นิ้วแรกของเธอตรงนี้ แล้วจากนั้นเนี่ยให้มองด้วยตาเดียวก่อน เธอมีอยู่ 2 ตาเนาะ ตาซ้ายกับตาขวา ให้เธอมองด้วยตาข้างเดียว สมมุติว่าให้เธอมองตาขวา ให้เธอเอานิ้วอยู่ในระนาบเดียวกัน โดยที่เธอมองตาขวาเนี่ย ให้เธอเอานิ้วของเธอฟังตามดีๆนะครับ เอานิ้วของเธอเนี่ย เอานิ้วด้านหน้าเนี่ยบังนิ้วด้านหลังให้มิด พอเธอดูด้านขวาแล้วนิ้วด้านหลังเธอมิดเสร็จแล้ว เธอไปดูด้านซ้าย สิ่งที่เธอเห็นเนี่ย เธอจะเห็นนิ้วด้านหลังเหลื่อมออกมาหน่อยหนึ่ง สิ่งที่เธอเห็นตัวนี้แหละ เขาจะเรียกว่าปรากฏการณ์พาราแลกนะครับ ก็คือเป็นปรากฏการณ์ที่เราเห็นวัตถุมันอยู่สลับตำแหน่งกันหรือเลื่อนตำแหน่งมานิดหน่อยทั้งที่วัตถุเนี่ยมันอยู่ที่ตำแหน่งเดิม ก็อย่างเช่นตัวนี้เนาะตามจุดนี้ตรงจุดที่เราดูจุด A เนี่ยถ้าเรามอง object เนี่ยเรามองดาวเนี่ยเราจะไปเห็นดาวอยู่ตรงสีน้ำเงิน ถ้าเรามองอยู่ที่จุด B เนี่ยเราจะเห็นดาวอยู่ที่สีแดง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองตรงกลางเรามองทั้งสองตาเนี่ยเราจะเห็นดาวที่สีขาว นี่แหละเขาจะเรียกปรากฏการณ์พาราแลกนะครับหรือว่าถ้าจะให้เข้าใจง่ายก็เหมือนที่ครูอธิบายเบื้องต้น และปรากฏการณ์สุดท้ายที่เกี่ยวข้องก็คืออันนี้อาจจะดูปวดหัวนะเป็นภาษาอังกฤษน่าจะเข้าใจง่ายกว่าคือ lateral inversion แต่ เขาแปลเป็นภาษาไทยคือปรัสวภาควิโลม ย้ำอีกครั้งนะครับ ปรัสวภาควิโลม ไอ้ตัวนี้เนี่ย lateral inversion เนี่ยมันเป็นลักษณะของการกลับด้านซ้ายขวา ภาพกลับด้านซ้ายขวาแต่ไม่กลับหัว เป็นปรากฏการณ์ทั่วไปที่เราเจออยู่ทุกวันก็คือเป็นปรากฏการณ์ที่เห็นในกระจกเงาราบเท่านั้น นะครับตัวนี้ก็เนื้อหาในวันนี้เกี่ยวกับการคำนวณก็จะจบอยู่แต่เพียงเท่านี้นะครับ ทวนสมการนิดนึง สมการที่เกิดขึ้นในการคำนวณก็คือ 1 ส่วน f 1 ส่วน s บวก 1 ส่วน s prime แล้วก็ m อย่าลืมว่ามันจะมี y ส่วน y แล้วก็เป็น s ส่วน s แล้วก็จะมีตัวที่เป็น s ลบ f ส่วน f แล้วก็เป็น f ส่วนด้วย s ลบ f ให้เธอจำไว้เลยไอ้ตัวด้านล่างเนี่ยกำลังขยายเนี่ยมันคือภาพส่วนวัตถุ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่อยู่ด้านบนมันคือของภาพทั้งหมดครับ ก็แทนเข้าไป prime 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 ด้านตัวนี้ไม่มี prime ถ้าเป็นเลนรวมหาโฟกัสได้ใหม่เป็น 1 ส่วน f เท่ากับ 1 ส่วน f 1 บวก 1 ส่วน f 2 จริง ๆ แล้วมันจะมีสูตรช่างทำเลนอยู่ แต่ว่าครูยังไม่หยิบมาให้ณเวลานี้ เพราะว่าครูมองว่ามันไม่ได้ออกข้อสอบบ่อยและไม่มีความจำเป็นเท่ากับเรื่องที่ครูนำเสนอมาตรงนี้ แต่ถ้าใครต้องการเพิ่มเติมอย่างไรเดี๋ยวครูจะหาเนื้อหามาใส่เพิ่มให้ทีหลังนะจุดนี้ แล้ววิธีการแทนค่าตัวนี้ก็ง่าย ๆเลยก็คือ ถ้าเป็นอะไรที่เป็นของจริง อย่างเช่น กลุ่มที่ให้ภาพจริง เป็นภาพจริง วัตถุจริงก็จะเป็นบวก อะไรก็ตามที่เป็นเสมือน อย่างเช่น กลุ่มกระจายแสงที่ให้แต่เฉพาะภาพเสมือน แล้วก็ภาพที่ออกมาเป็นภาพเสมือนก็จะเป็นเครื่องหมายติดลบ ยกเว้นแต่ว่าถ้าเธอมีเลนมากกว่า 1 ชิ้น ถ้าวัตถุชิ้นแรกเนี่ยมันให้ภาพใหม่มาปุ๊บ ภาพของวัตถุชิ้นที่ 2 ตัวนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นวัตถุของภาพของเลนชิ้นแรกเนี่ยมันจะกลายเป็นวัตถุของชิ้นที่ 2 โดยมีวิธีการแทนค่าเครื่องหมายก็เหมือนเดิมก็คือว่าถ้ามันให้ภาพจริงก็เป็นบวก ถ้าเป็นภาพเสมือนก็เป็นลบ แต่อันนี้จะมีวิธีการที่เข้าใจได้ง่ายขึ้นก็คือว่าถ้าภาพตัวนี้มันเกิดหลังเลนนะครับเราก็ให้เป็นลบ แต่ว่าถ้าภาพตัวนี้มันมาเกิดอยู่หน้าเลน มันก็จะได้ภาพเป็นบวก ซึ่งมันก็ถูกต้องอยู่แล้ว หน้าเลนก็คือหน้าเลนตัวนี้แทนค่าไป แล้วเราก็วัดระยะตามปกติ เดี๋ยวส่วนใน part คำนวณเดี๋ยวครูจะพาคำนวณอีกทีหนึ่งงั้นวันนี้คลิปก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ในเรื่องของลึกจริงลึกปรากฏสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ